สวัสดีครับพี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับ กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับมีข้อมูลข่าวสารที่จะแจ้งให้พี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบนะครับในกรณีที่ มีประกาศเชิญชวนของกลุ่มมวลชนต่างๆในพื้นที่ นะครับในช่วงวันที่ 23 ถึงวันที่ 26 กันยายนที่จะถึงนี้ นะครับ กลุ่มแรกครับวันที่ 23 ถึงวันที่ 26 กันยายน กลุ่มทะลุแก๊สบริเวณสามแยกดินแดงนะครับ ซึ่งกำหนดเวลาที่แน่นอนนะครับคงจะมีการประกาศในแต่ละวัน นะครับ กลุ่มที่2ครับวันที่ 25 กันยายนนะครับกลุ่มทะลุฟ้า ได้มีการเชิญชวนผ่านสื่อสังคมออนไลน์นะครับโซเชียลมีเดียและสื่อต่างๆนะครับมีการนัดหมายชุมนุมกันวันที่ 25 กันยายน นะครับส่วนสถานที่และเวลาที่แน่นอนนะครับคงจะมีการประกาศให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง นะครับกลุ่มที่3ครับวันที่ 26 กันยายนนะครับเวลาประมาณ 16 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกากลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม นะครับมีการประกาศเชิญชวนกันที่บริเวณหน้าหอศิลป์สี่แยกปทุมวัน กองบัญชาการตำรวจนครบาลขอเตือนว่าพื้นที่ในเขตกรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ตามพรกฉุกเฉินนะครับการเชิญชวนการชักชวน หรือการนัดหมายให้มีการรวมตัว รวมทั้งการรวมตัวด้วยประการหนึ่งประการใดที่มีลักษณะ นะครับ มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อโรคนะครับหรือมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อนะครับจะเป็นความผิดตามพรกฉุกเฉินและก็เป็นความผิดตามพรบควบคุมโรคติดต่ออีกส่วนหนึ่ง นะครับ สำหรับสถานการณ์การก่อความไม่สงบเรียบร้อย นะครับเมื่อวานนี้ วันที่ 22 กันยายนบริเวณสามแยกดินแดง ได้มีการรวมตัวกันเวลาประมาณ 18:20 น.นะครับบริเวณสามแยกดินแดง จากนั้นนะครับได้มีการนำยางรถยนต์และรถจักรยานยนต์ มาเผา นะครับบริเวณถนนวิภาวดีรังสิต นะครับเพื่อเป็นการกีดขวางการจราจรให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อน นะครับมีการนำสิ่งของต่างๆรวมทั้งการทุบทำลาย นะครับในพื้นที่ของเอกชนและพื้นที่ของทางราชการ ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษาเช่นมหาลัยมหิดล นะครับกรมดุริยางค์ทหารบก ตลอดจนนะครับสถานรักษาพยาบาลก็คือโรงพยาบาลทหารผ่านศึกซึ่งอยู่ในบริเวณนั้นนะครับ มีการนำสิ่งของต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแผงเหล็ก นะครับรั้วลวดหนามหรือสิ่งอื่นๆนะครับมาขวางเส้นทางการจราจรให้พี่น้องประชาชนสัญจรไปมาได้รับความลำบากเป็นอย่างมากและการจราจรติดขัด มีการขว้างปาพลุประทัดนะครับจนกระทั่งระเบิดแสวงเครื่องและอาวุธต่างๆนะครับ จนกระทั่งเวลาประมาณ 00.30 นะครับได้มีกลุ่มรถจักรยานยนต์กลุ่มหนึ่งนะครับจำนวนประมาณ 15-20 คน นะครับได้ออกจากบริเวณสามแยกดินแดงตระเวนไปทั่วกรุงเทพมหานครนะครับ ได้มีการทุบทำลายทรัพย์สินของทางราชการนะครับทรัพย์สินที่มีใช้เพื่อพี่น้องประชาชนและทรัพย์สินเพื่อสาธารณประโยชน์นะครับมีการทำลาย โดยการเผาป้อมจราจรนะครับที่มีการใช้ในการอำนวยความสะดวกการจราจรและ การบริหารจัดการจราจรสำหรับพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมานะครับจำนวน 6 จุดด้วยกัน ในเขตพื้นที่สน.บางซื่อจำนวน 3 จุด นะครับได้แต่จุดควบคุมการจราจรแยกสะพานควาย แยกประดิพัทธ์และทางขึ้นทางด่วนระนอง ในท้องที่สน.ลุมพินีจำนวน 1 จุดนะครับบริเวณแยกราชประสงค์ซึ่งถือว่าเป็นใจกลาง ของกรุงเทพนะครับและก็มีการจราจรคับคั่ง ในพื้นที่สน.พญาไทนะครับจำนวน 1 แห่งบริเวณแยกอุรุพงษ์ ท้องที่สน.มักกะสันจำนวน 1 แห่ง ที่แยกมิตรสัมพันธ์นะครับรวมทั้งสิ้นจำนวน 6 จุดนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านได้สั่งการให้ฝ่ายสืบสวนและฝ่ายสอบสวน ทำการรวบรวมพยานหลักฐาน และให้นำตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับโดยเฉพาะข้อกล่าวหาที่สำคัญก็คือสมคบกันตั้งแต่ 10 คนขึ้นไป ก่อความวุ่นวายในบ้านเมืองซึ่งเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 215 นะครับ วางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่น นะครับรวมทั้งวางเพลิงเผาทรัพย์สินที่ใช้เพื่อสาธารณประโยชน์ เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 217 ทำให้เสียทรัพย์นะครับตามมาตรา 358 นะครับและนอกจากนี้ยังเป็นความผิดตามพรกฉุกเฉินและพรบควบคุมโรคติดต่อ นะครับ จากการที่มีการนัดหมายรวมตัวกัน ในการชุมนุมและการก่อเหตุที่ผ่านมานะครับได้มีเพจ Facebook นะครับใช้ชื่อว่าแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับได้มีการโพสต์ข้อความเชิญชวน ให้มีการชุมนุมหรือมีการรวมตัวและมีการกระทำผิดกฎหมาย เมื่อวันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 7 และวันที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ที่ผ่านมานะครับ ทางพนักงานสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานและได้มีการร้องขอต่อศาลขอหมายจับแอดมินเพจ นะครับทั้งจำนวน 2 คน นะครับและก็เมื่อวันที่ 17 กันยายน ได้ทำการจับกุมแอดมินเพจจำนวน 1 คนมาดำเนินคดีเรียบร้อยนะครับ สำหรับเมื่อวานนี้ 22 กันยายน เวลาประมาณ 12:45 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้นำหมาย นะครับหมายจับของศาลอาญาที่ 1596 1506/2564 นะครับทำการจับกุมนางสาวปนัสยาหรือรุ้งนะครับ ที่ในเขตพื้นที่คลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับมาดำเนินคดีตามกฎหมาย ซึ่งเป็นความผิดนะครับตามพรบคอมพิวเตอร์พุทธศักราช 2560 มาตรา 14 และนอกจากนี้ยังเป็นความผิด ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 อีกส่วนหนึ่งนะครับนำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีนะครับ